สวัสดีครับ โอเค อันนี้พี่ปรัชญานะครับ เคสแรกๆของ เอ็ม จี Able สาขารามคำแหง ที่เขารับรถเป็นคันสามของสาขานะครับ สัมภาษณ์นิดนึงครับ เป็นไงงานงานดีไหมพี่ เร็วไหม
เร็วครับ สุดยอดเลยครับ
อายุงานที่เราทำมานะครับ ก็คือไอ้ได้อยากเอามา present ว่าที่เขาอายุงานประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ เราเองก็ช่วยให้เขาผ่านได้นะครับ โดยขอไม่ขออนุญาตไม่บอกส่วนลดว่าเท่าไหร่ แต่ว่าถูกใจพี่เขาแน่นอน พี่มองว่าเป็นไงบ้างครับ ออกงาน ชอบไหม
สำหรับผมว่าโอเคเลยครับ
เทคโนโลยีดีไหมครับ
ใช่ครับ มันมันมันคุ้มค่าครับ
คุ้มค่าเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเค ก็ขอให้รถคันนี้สร้างเงินสร้างทองให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ให้เจริญนะครับก้าวหน้านะครับ ขอบพระคุณมากครับ โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ครับ